Sorry ass D J.
สวัสดีครับทุกท่าน คลิปนี้นะครับก็จะมาเล่าสู่กันฟังเกี่ยวกับแผนที่เราจะ ขยายธุรกิจต่อไปหลังจากโควิดนะฮะ เนื่องจากตอนนี้ โควิดที่จีนก็ปกติแล้วนะครับ ที่จีนนี่เขาใช้ชีวิตแบบปกติละ เหมือนเป็นการรีสตาร์ท กลับมาทำงานทุกอย่างเหมือนเดิมหมดแล้วนะครับ เพียงแค่ ต่างประเทศ ก็ ยังมีปัญหากันอยู่นะครับ เรื่องไวรัส เรื่องโรคระบาด นะ ก็ทางไทยเราเองก็เริ่มมีการขยับขยาย หรือลาวเองก็มีการขยับขยาย ที่จะรับนักลงทุนต่างชาติเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะ เดือนนี้ก็น่าจะมีการขยับขยายขึ้นละ คราวนี้เรามาดูนิดนึงว่าจากสิ่งที่เรามีนะฮะ แล้วก็พันธมิตรที่เรามีเนี่ย เราจะ ขยายธุรกิจต่อยอดยังไงได้บ้างนะครับ เอ่อ เริ่มจากเบสที่อู่ฮั่นนะฮะ กลุ่มบริษัทฉางเจียงนี้เขาก็ทำ หลักๆก็เป็น Infrastructure นะครับ งานโครงสร้างพื้นฐานถนนน้ำไฟนะ ก็จะมีกลุ่มบริษัทย่อยอีกเยอะแยะมากมายเลยนะ เอาที่เกี่ยวข้องกับเราดีกว่า ก็คือ เอ่อ กลุ่มพลังงานแล้วก็โรงไฟฟ้านะครับ นี่คือ section ที่หนึ่ง section ต่อไปที่เราจะขยายก็คือ Real Estate นะฮะ กลุ่มที่เป็น Real Estate อ่า เกี่ยวกับอสังหานะครับ ที่เราจะขยาย แล้วก็ Information Technology ก็เกี่ยวกับ ไอ ที เทคโนโลยี ออนไลน์แพลตฟอร์ม แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับซอฟต์แวร์นะ เราก็ค่อยๆขยายไปทีละ section นะครับ ผมมองว่าเราเริ่มขยายที่ Real Estate นะฮะ โปรเจกต์ที่เป็น Real Estate อสังหาริมทรัพย์ในเมืองไทยนะครับ แล้วก็ใน ซี แอล เอ็ม บี นะ ขยายทำยังไงได้บ้างนะครับ เริ่มจากการออกแบบวางแผนนะพัฒนาโครงการนะครับ ออกแบบวางแผนพัฒนาโครงการ จากนั้นก็บริหารโครงการควบคุมงานโครงการก่อสร้างติดตั้งนะครับ เราทำในลักษณะ อี พี ซี เอฟ นะฮะ Turnkey ทำทั้งระบบให้นะครับ ทั้งแหล่งเงินทุนทั้งการออกแบบทั้งการดีไซน์ นะ ก็ลองไปศึกษาคำว่า อี พี ซี เอฟ ดูนะครับ ผมได้แชร์ ข้อมูลเกี่ยวกับ อี พี ซี เอฟ ให้ฟังแล้ว นะ นี่คือส่วนที่หนึ่ง ส่วนที่สอง ส่วนที่สองก็คงเป็นการขยายกลุ่มนักลงทุนนะครับ ปักกิ่ง เอ่อ เซี่ยงไฮ้ นะครับ ปักกิ่ง เซี่ยงไฮ้ ฮ่องกงนะครับ เราก็จะขยายต่อยอด สิงคโปร์นะฮะกลุ่มโซนนี้เพื่อมาลงทุนในอาเซียนนะครับเพื่อมาลงทุนในอาเซียน นี่คือสิ่งที่เราจะทำแล้วก็ขยายไปในช่วงหลังโควิดนี้นะครับ ก็เดี๋ยวถ้าใครมีงานที่น่าสนใจนะครับก็ลอง ส่งเข้ามาดูนะ ก็เดี๋ยวจะมาวิเคราะห์กันดูว่า สามารถที่จะทำอะไรได้บ้างนะครับค่อยมา analyze กัน step by step
นะครับก็มี หลายบริษัทในจีนที่เรากำลัง ติดต่ออยู่นะครับซึ่งกลุ่มบริษัทเหล่านี้ก็เป็นกลุ่มบริษัท Investment นะครับเป็นบริษัทเรื่องการลงทุนโดยเฉพาะ นะครับเราก็กำลังให้ ทีมงาน จีนติดต่ออยู่นะครับ แล้วก็ช่วงปลายปีประมาณเดือนธันวานะฮะก็จะมีงานแฟร์ เกี่ยวกับเรื่องการลงทุนนะฮะ นะจะมีงานแฟร์เกี่ยวกับเรื่องการลงทุนที่ เซี่ยงไฮ้ นะครับ เราก็ วางแผนว่าจะไป ประมาณช่วงปลายปีนะครับ ประมาณช่วงธันวา ก็รอดูว่ามันจะเดินทางได้หรือเปล่านะ เพราะว่าจากที่คุยกับ ทีมงานเขาก็บอกว่าช่วงธันวาไม่น่าจะมีปัญหานะครับ ก็เดี๋ยวเราก็มารอดูกันว่าถ้าธันวาเดินทางได้นะครับก็จะ พากลุ่มอสังหาเราไปนะฮะ ก็เป็นการขยาย connection ต่อยอดธุรกิจนะครับที่เซี่ยงไฮ้นะ ก็เป็นการลงทุน หา partner หาพันธมิตรนะครับ โอเคนะครับ